สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับซองจดหมายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการพับก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ มาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นกระดาษ A4 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับส่วนมุมเข้ามาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นี่ค่ะ พับส่วนปลายให้ได้แหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ให้ชิดขอบกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วเราก็รีด อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดส่วนนี้ออกนะคะ นี่นะคะ เมื่อกางออกแล้วก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการพับครึ่งตามรอยเดิมได้เลย นะคะ เราก็จะหันขึ้นในลักษณะนี้ค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแบ่งในส่วนของข้างล่างให้ได้3ส่วนนะคะ นี่นะคะ ซึ่งความยาวของด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่30เซนนะคะ แล้วเราก็ทำการแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่ง3ส่วนก็จะอยู่ที่10เซนติเมตรนะคะ นะคะ แล้วเราก็ติ๊กไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเข้ามาเลย อีกครั้งหนึ่งก็พับเข้ามาเลยค่ะ ซึ่งส่วนมุมก็จะ ถึงตรงขอบแบบนี้พอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ พับขึ้นไปเลย นะคะ เราก็รีดขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นก่อนค่ะ แล้วเราก็จะพับส่วนนี้นะคะลงมาแค่1แผ่นนะคะ โดยให้ส่วนปลายนะคะ อยู่ตรงจุดกึ่งกลางค่ะ นี่นะคะ ให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ ชนกับขอบส่วนนี้พอดีนะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะพับด้านข้างกลับเข้ามาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แผ่นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับกลับเข้ามาค่ะ นี่นะคะ โดยให้ส่วนปลายแหลมๆตรงนี้นะคะ ตรงกับมุมพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รีดขึ้นมาเลย แล้วเราก็พับกลับเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วเปิดตรงกลางออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวทาด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะใช้กาวทาที่บริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็ติดลงมาเลย ส่วนมุมนี้นะคะเราก็จะติดแค่ที่บริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะพับในส่วนของด้านบนลงมาค่ะ นี่นะคะ ให้ส่วนมุมนะคะ ลึกเข้ามาประมาณ2เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วรีดด้านล่างได้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้กับซองจดหมายขนาดเล็กแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะพี่ออมก็จะทำการวาดลวดลายเพื่อตกแต่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะวาดเป็นรูปวงกลมค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับซองจดหมายเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และวิธีการพับก็ไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด